สวัสดีครับ สวัสดีนะครับทุกคน วันนี้ผมก็จะพาทุกคนมาซ่อมกล่อง PSI นะครับ เห็นไหมครับ S สอง วันนี้ผมจะพามาซ่อมนะครับ อ่า จะมาดูว่าตัวที่เสียคลาสสิกคือตัวไหน คือผมจะไม่ยุ่งกับตัวแผงชุดนี้นะครับ เพราะว่าผมมั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์มันไม่เป็นไรแน่นอน ขาไฟเข้าเลยครับ ดู ดูขามันนะครับ ขามันร่อนหมดแล้วนะครับ ทุกคนเห็นไหมเนี่ย ดูมันโยกได้นะครับ เห็นไหมครับ เนี่ยคือน่าจะเป็นสาเหตุที่ทำให้ ให้มันช็อตมันอะไรนะครับ ไดโอดนี่นะครับ ที่ผมพูดถึงเนี่ยครับทุกคน ถ้าตัวไดโอดเนี่ยนะครับ ไดโอด ไดโอดทุกตัวเลยไล่ไป แล้วก็ตัว C นะครับ นี่ครับตัว C C ตัวนี้ สี่ร้อยสิบ โวลต์นะครับ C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  ครับ เห็นไหมครับ เราดูไดโอดปุ๊บเราก็มาดู C ครับ สองตัวแค่นี้พอครับ วัดแค่นี้ก็น่าจะเจอแล้วครับ ว่าตัวไหนเสียตัวไหนดี แต่ตัว C ที่มองด้วยตาเปล่านะครับ ทุกคน มันไม่มีตัวไหนบวมนะครับ นี่ครับทุกคนเห็นไหมย่านไดโอด นี่มันจะมีตรงนี้ครับ ตรงนี้ เป็นเครื่องหมายคล้ายๆเครื่องหมายลูกศรแล้วก็ขีดนะครับ เนี่ยเขาเรียกย่านไดโอดนะครับผม ใช้วัดได้เฉพาะไดโอด แล้วก็ใช้วัดหลอดไฟ แอล อี ดี นะครับ ย่านไดโอด ไปไหนแล้วจะใช้งานไม่ได้เนี่ย เนี่ยครับ ใช้วัดหลอดไฟ แอล อี ดี ก็ได้ครับ ย่านไดโอดนะครับผมทุกคนใช้ได้สองอย่างนะ ใช้วัดหลอดไฟ แอล อี ดี ถ้าหลอดมันไม่ขาดไฟมันจะติดนะครับทุกคน อันนี้ผมจะเสียเวลาครับมาเข้าเรื่องเลยนะครับ วัดไดโอดนะครับ ไดโอดจริงๆเราถอดขาเลือดถอดขาออกลอยขาหนึ่งหรือไม่ถอดก็ได้ครับ ถ้ามันไม่ขึ้นน่ะ ค่ามันไดโอดค่าปกติมันจะขึ้นข้างไม่ขึ้นข้างใช่ไหมครับ ขึ้นข้างไม่ขึ้นถ้ามันขึ้นทั้งสองข้างอ่ะแสดงว่าเสียเราต้องถอดออกมาวัดอีกทีนึงนะครับ โอเคไหมครับ เข้าใจนะครับผมเดี๋ยวผมจะไปวัดไดโอดแหมผมจะจับไงให้เห็นดีนี่ก็ได้ ผมมั่นใจตัวนี้น่าจะเสียนะครับ อันนี้มันจะมีไดโอดอะเขาจะมีขีดเห็นไหมครับ ไอ้แคโทดแอนโนดไอ้แอนโนดแคโทดนะครับเนี่ย อันนี้ไม่ต้องไปสนใจแคโทดแอนโนดเลยนะครับเนี่ยที่มีขีดนี่คือขั้วลบนะครับผม เห็นไหมครับ มันจะมีขีดกับไม่มีขีดนะฝั่งหนึ่งมีขีดฝั่งหนึ่งไม่มีขีด ฝั่งที่มีขีดนี่คือขั้วลบนะครับผมจำไว้ให้ดีๆครับ ง่ายๆครับเวลาใส่ก็ใส่อย่างนั้นครับผม อ่า มาดูครับ ขึ้นไหมเอ่ย ศูนย์จุดห้า โวลต์ อ่า เดี๋ยวก่อนนะครับผมขอโทษที อ่ะ มันจะขึ้น ศูนย์จุดสี่ ศูนย์จุดห้า เนี่ยถือว่าเขาปกตินะครับ ศูนย์จุดห้า โวลต์นะครับ พอเสร็จข้างหนึ่งแล้วทุกคนเห็นไหมเนี่ย เห็นมือผมไหม เสร็จขาหนึ่งปุ๊บ และลองสลับ เอาบวกไปลบลบไปบวกดูครับผม จะขึ้นมันจะต้องไม่ขึ้น มันจะต้องไม่ขึ้นนะครับ ทุกคนถ้ามันขึ้นอ่าอ่า ถ้ามันขึ้นอย่างเงี้ยแสดงว่างามไส้ครับไดโอดนี้เจ๊ง หนึ่งตัวนะครับที่เจ๊งเนี่ยหนึ่งตัวแล้วเสียหนึ่งตัวครับตัวนี้อ่าเดี๋ยวดูไปครับเพราะว่าขาวงจรนี้มัน ขาวงจรไฟเข้าเนี่ยมันน่าจะ ช็อตมันอาร์คเดี๋ยวดูฟิวอีกทีครับเดี๋ยวยังไม่ได้วัดฟิววัดไดโอดกัน ไดโอดชุดนี้น่าจะสี่ตัวนี้เดี๋ยวลองวัดเหมือนกันนะครับ อ่าลองวัดอีกทีครับผม อ่า ขึ้นนะครับ ห้าจุดหนึ่ง มันจะขึ้น ศูนย์จุดสี่จุดห้า อีกข้างหนึ่งไม่ขึ้นนะครับนี่ดูเห็นไหมครับผม อันนี้วัดให้ดูเลยครับเดี๋ยวลองซ้ำอีกทีนะครับจะได้รู้ว่า ขึ้นข้างไม่ขึ้นข้างจริงไหม อ่าขึ้นนะครับ ข้างที่ถูกต้องอันนี้คือลบ เข้าลบบวกเข้าบวกนะครับถูกต้องนะครับคือขึ้น ห้าจุดสอง ศูนย์จุดห้าสอง ศูนย์จุดห้าหนึ่งสอง อ่าโอเคพูดผิดแต่อีกข้างหนึ่งลบมาบวกมันจะสลับกันมันจะไม่ขึ้นนะครับถ้าเราสลับขั้วมาอะไร ถ้ามันไม่ขึ้นแสดงว่าปกตินะครับไปเรื่อยๆครับ อันทีนี้ผมจะขอวัดไปเรื่อยๆแบบเร็วๆนะครับว่าตัวไหนดีไม่ไม่ดีไม่เสียนะครับผมปุ๊บไปเรื่อยๆอ่ะอ่า เดี๋ยวนะครับรู้สึกจะเสียอีกตัวนึงนะครับท่านผู้ชม มิตรรักแฟนเพลงทั้งหลาย อ้าวขึ้นนะครับไม่เสียครับ นะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรา ไปหาตัวไดโอดตัวอื่นมาเปลี่ยนครับแล้วเดี๋ยวลองมาดูอีกทีว่าเปลี่ยนแล้วใช้งานได้หรือไม่ได้ คือหลังจากเปลี่ยนแล้วเดี๋ยวผมจะยังไม่ต่อเข้าวงจรนะครับจะมาเช็คว่า เช็คว่าใช้งานได้ไม่ได้โดยการวัดค่าโวลต์ ที่ขาไฟฝั่งขาออกนะครับ นะครับวัดค่าโวลต์ว่ามันตรงตามที่ แผงวงจรบอกไว้สิบโวลต์สิบห้าโวลต์ยี่สิบโวลต์เลยนะครับถ้ามันตรงก็คือใช้งานได้มา ครับ ผมก็ถอดไดโอดตัวที่เสียออกไปแล้วนะครับเห็นรูไหมเอ่ยนี่นิ้วนี้นิ้วชี้เอ๊ะเอานี่เอ่ย ครับไดโอดตัวที่พังเนาะ อยู่สองขานี่ครับนี่ชิงขาแล้วก็นี่สองขาเห็นไหมครับ นะครับหายไปแล้วแหว่งไปแล้ว นี่ เมื่อกี้ลองวัด ลองวัดอ่าเขาเรียกอะไรครับฟิวแล้วครับไม่ขาด แล้วก็เอาตะกั่วไร้แต้มขาพวกนี้ หมดแล้วครับ มีตะกั่วมันร่อนหลายจุดนะครับว่าจะเป็นขาที่ขา ซี ขาอะไรพวกนี้ครับเราลองดูนะครับทุกคน ลองเอาตะกั่วไร้ไร้แต้ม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 ใหม่ให้หมดนะครับ ผมก็แต้มไปเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราก็มาใส่ ตัว ไดโอดกันเลยนะครับผมคล้ายๆกับ ขีดที่หัวเขาเนี่ยครับมันจะมีขีดบอกอยู่แล้วว่าขาลบอยู่ทางนี้นะอย่าใส่ผิดนะครับถ้าใส่ผิดวงจรทั้งหมดจะช็อตนะครับผม อย่าลืมนะครับผมใส่ให้ถูกนะครับเดี๋ยวผมใส่ก่อนนะครับแป๊บหนึ่ง แล้วเดี๋ยวเรามาต่อกันอ่าใส่แล้วเรียบร้อยนะครับผม ใส่แล้วเดี๋ยวก็ไปต่อกันครับ ใส่แล้วเราก็งอขามันเข้าให้ติดแผงเป็นปิ้นหน่อยครับผมอ่ะ อย่างนี้ครับเดี๋ยวเรามาแต้มตะกั่วกันครับผม เดี๋ยวดูจับตรงไหนได้เออตรงนี้อ่าตรงนี้มีขานั่นอยู่อ่ะ มาครับผม มองเห็นไหมครับ อ่ามาครับผม อ่าเสร็จแล้วครับเหมือนง่ายเลย แล้วขอแต้มขาไฟขาเข้านิดนึง เหมือนง่ายเลยนะทุกคนนะ มันไม่ได้มันก็จะง่ายนะครับผมเสร็จเรียบร้อยแล้วนี่ดูแน่นมาก มือโยกดูแน่นเลยเห็นไหมครับ เสร็จแล้วเราก่อน เราล้างแผ่นปริ้นหนึ่งรอบครับล้างทินเนอร์กับลายแผ่นปริ้นนะครับผม เพราะว่าไม่รู้มันมีคราบตะกั่วกระเด็นมาติดหรือเปล่าเดี๋ยวมันจะทำให้อาร์ค แป๊บนึงครับเดี๋ยวมันก็จะแห้งล้างตรงที่เราแต้มไปใหม่นะครับตัวดีเลยครับผม สำคัญเลยครับอ่าดูได้ตาเปล่าแล้วไม่มีอะไรน่าจะปริ้นน่าจะ ผมคิดว่าน่าจะโอเคแล้วนะ แต่เมื่อกี้ยังไม่ได้วัด ตัวอะไรนะ ตัวฟิวส์นะครับเดี๋ยวผมขอวัดฟิวส์แป๊บนึง มองแล้วมันไม่ขาดนะ ฟิวส์ว่ายัดไป ย่านเสียงนะครับผมมันจะมีเสียง นี่ฟังเสียง นะครับผม ครับลองดูครับถ้ามีเสียงก็แสดงฟิวส์ไม่ขาดครับถ้าไม่มีเสียงก็เรียบร้อย อ่าเรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง อ่าไม่เรียบร้อยตกใจหมดเลย นี่ครับฟัง แสดงว่าใช้ได้ครับมีไดโอดพังตัวเสียตัวเดียวนะครับผม ครับทุกคนมาเดี๋ยวผมจะมาวัดให้ดูนะครับ คือตอนนี้ผมต่อไฟสองร้อยยี่สิบเข้าแผงวงจรไปแล้วนะครับทุกคน แต่ว่าผมต่อผ่าน วงจรกันช็อตนะครับผมถ้ามันอาร์คอะไรไฟมันก็จะติดใช่ไหมเอ่ยตอนนี้ตอนนี้ไฟยี่สิบ สองร้อยยี่สิบโวลต์เข้ามาแล้วนะครับทุกคนการในการวัดเราต้องระวังนิดนึงนะครับอย่าประมาทนะครับผม เดี๋ยวผมจะบอกว่ามันมีขาสายไฟออกมาจะเข้าเมนบอร์ด จะเข้าไปไปเข้าอีกเมนบอร์ดอีกเมนนึงนะครับ มันจะออกเป็นโวลต์ครับเป็น ออกเป็น ดี ซี โวลต์นะครับจาก เอ ซี สลับเป็น ดี ซี โวลต์ ถ้างั้นเราต้องไปเข้าย่าน ดี ซี โวลต์นะครับทุกคน เพื่อไปวัดมันนะครับ มองเห็นไหมเอ่ยอ่ามองเห็นไหมครับ คือ มาขออีกทีครับ อันนี้สามโวลต์ ไปสี่โวลต์กว่านะครับโอเค ไอ้ขาช่องที่สองนี่คือสายกาวนะครับทุกคนไม่ต้องตกใจ และอันนี้มันขึ้นว่าทั้งหมดต้องสิบห้าโวลต์ มาที่สิบสามโวลต์นะครับ และอันนี้ต้องไปสิบแปดโวลต์หรือ ใช่ไหมเอ่ย อ่าสิบแปดโวลต์ครับผม เห็นไหมครับเนี่ยครับไฟมันจะออกประมาณสามโวลต์ ถึงห้าโวลต์ช่องหนึ่งแล้วก็ สิบ สิบห้าโวลต์แล้วก็ยี่สิบโวลต์ถึงสิบแปดโวลต์อีกช่องหนึ่งนะครับแสดงว่าปกติ แต่ถ้ามันไม่ปกติ ไฟตรงที่ผมวัดนะครับ เดี๋ยวนะครับแป๊บนึงเดี๋ยวขอถอดปลั๊กแป๊บนึงนะครับถ้าถ้ามันไม่ปกติอะไฟขาออกที่ผมวัดนะครับเนี่ยตรงเนี้ย มันจะขึ้น มันจะไม่ขึ้นเอ่อสามโวลต์ห้าโวลต์สิบสามโวลต์สิบห้าโวลต์สิบแปดโวลต์อะไรมันจะไม่ขึ้นครับ มันจะมาไม่ถึงอาจจะมา โวลต์หนึ่งสองโวลต์เงี้ยอาจจะมาไม่ถึงเพราะว่าตัวไดโอดมันตกไปแล้วเพราะเผลออาจจะไม่มีไฟมาเลยก็ได้ครับถ้าไฟออกตามปกติที่เมนบอร์ดมันต้องการคือสามโวลต์ในตรงนี้สามโวลต์สามถึงห้าโวลต์อันนี้ อ่าแล้วก็จะมีสายกาวขากาวแล้วก็นี่ก็ สิบห้าโวลต์แล้วก็สิบสามถึงสิบห้าโวลต์อีกช่องหนึ่งอีกช่องหนึ่งก็มันใช้สี่ช่องครับ อีกช่องหนึ่งก็อ่า สิบแปดถึงยี่สิบโวลต์นะครับไฟมันจะออกมาปกตินะครับผม ถ้าออกมาปกติอย่างเงี้ยครับแสดงว่า คุณซ่อม แผงเมนบอร์ด เขาเรียกอะไรภาคจ่ายไฟของกล่อง PSI นะครับ ปกติแล้วเสร็จเรียบร้อยแล้วสามารถเปิดใช้งานได้เลยเดี๋ยวเราลองมาประกอบแล้วก็เปิดใช้งานกันดูนะครับทุกคนว่ามันใช้งานได้จริงอย่างที่ผมบอกไหมนะครับทดลองเลยครับผมไปครับ ครับเดี๋ยวมาต่อกันจากหลังจากที่เราซ่อมกล่อง PSI S เฉยๆนะครับ เอส สอง เฉยๆไปแล้วนะครับทุกคนเดี๋ยวเราลองมาประกอบกันแล้วก็ลองเปิดกันนะครับผม ว่ามันจะใช้งานได้ไหม นะครับ มาเดี๋ยวเราลองทดลองการใช้งานกันนะครับ แป๊บนึงนะครับ แป๊บนึงครับผมอ่าติดนะครับผมเห็นไหมครับเดี๋ยวลองดู วงจรข้างในที่ครับว่าจะปกติอยู่ไหมครับผม อ่าเขาขึ้นว่าอัปเดตดาวเทียมอยู่นะครับตอนนี้เพราะว่าเรา เหมือนว่าเราถอดกล่องออกมาซ่อมแล้วมัน มันคนละเครือคนละอะไรคนละจานดาวเทียมกันของผมจานหนึ่งของลูกค้าจานหนึ่ง นะครับมันก็เลยต้องอัปเดต คือกล่อง PSI ตัวนี้ ชื่อว่าอะไร เอส สอง ที่เฉยเห็นไหมเอ่ย ถ้าใครเคยดูคลิป ผมจูนกล่อง PSI เอส สอง เอ็กซ์ ไปทุกคนก็จะรู้นะครับว่า เนี่ยครับมันขึ้นคำว่าห้ามเปิดห้ามเปิดปิดเครื่องครับเพราะว่ามันกำลัง set set up ดาวเทียมอยู่นะครับผม นะครับเพราะกล่อง PSI เอส สอง ธรรมดาเนี่ยครับผม ถ้าเราซื้อมาเนี่ยอันนี้มันเก่าแล้วครับผมจะบอกให้ฟังซื้อมาเนี่ยมันจะติดตั้งเราเองเลยพอเสียบปลั๊กทำอะไรปุ๊บมันจะติดตั้งเราเองเลยครับ แต่ถ้าเป็น สอง เอ็กซ์ เราจะต้องติดตั้งเองนะครับผมจะต้องอัปเดตจานดาวเทียมเองยังไงถ้าใครซื้อมาแล้วทำไม่เป็นลองเปิดไปดูคลิปของนายช่างใหญ่นะครับผม ว่า วิธีการ ติดตั้งกล่อง PSI เอส สอง เอ็กซ์ ว่ามันทำยังไงแล้วทำง่ายครับผมทำตามวิดีโอคลิปผมแล้วยังไงก็ทำได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับผม อันนี้เดี๋ยวลองเปลี่ยนช่องดูนะครับผม อ่าลองไปดู ช่องสามสิบสามที่ครับ สามสิบสาม เอช ดี มาไม่เอ่ยช่องเจ็ดอ่าช่องเจ็ดก่อนครับผม อ่าช่องเจ็ดมาครับ เห็นไหมครับนะครับนี่ครับผมอ่า บางทีถ้าดูดูไปแล้วทุกคนฟังให้ดีนะครับ อันนี้เป็นไฮไลท์เลย ดูดูทุกคนดูไปแล้วเนี่ย ช่องหายนะครับ บางทีอ่ะช่องมันหาย ช่องสามหายมั่งเจ็ดหายมั่งช่องเก้าหายมั่งบางทีมันหายไป แล้วเราก็ดูไม่ได้แล้วทีเนี้ย แต่นี้พอ ทำไปใหม่ซ่อมไปใหม่แล้วทีเนี้ยมันก็มาปกติแล้ว กล่องดาวเทียมมันอัปเดตแล้วเมื่อกี้มันก็มาปกติแล้ว โมโนยี่สิบเก้าครับผมลองไปดู
การยกย่องดาว
ครับ ช่องมันชอบหายนะครับทุกคน ถ้าช่องมัน
โทมัส
ช่องมันชอบหายเนี่ย หายเป็น
นี้
สองช่องมั่งสามช่องมั่งช่องที่เราชอบดูมันหายไปเนี่ย
มานานนับสิบ
ทุกคนก็
ถูกใช้งาน
ไปเปิดคลิป
สำหรับ
ของผมนายช่างใหญ่ดูนะครับ ย้อนหลังว่าการติดตั้งจานดาวเทียม
ตอนที่ประธานา
กล่อง PSI S สอง อ่ะ
เมิ
มันทำยังไง เพราะว่า
พรมแดนให้
มันใช้ตัวเดียวนะครับทุกคนมันใช้รหัสโค้ดตัวเดียวกัน
พื้นที่
ไปลองทำตามดู นะครับ ว่าช่องมันจะกลับมาไหม ผมรับรองร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าช่องกลับมานะครับ ใคร ใครอยากจะซ่อมก็ลองดูนะครับ ลองทำตามดู แต่ว่าถ้าใครคิด ไม่กล้าซ่อมกลัวก็
โมนิล่า
เขาสั่งแยกแผงได้นะครับของ PSI อ่ะทุกรุ่นเลย
และรัสลัสซิ่ง
สั่งแยกแผงได้ลองเข้าไปสั่งใน Shopee หรือ Lazada หรือว่า Lazada นะครับ ยังไงฝากกดไลค์กดติดตามด้วยครับ ขอบคุณนะครับ
ห้องพัก